สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับใครฟังวันนี้ ก็จะทำให้มีอายุยืนยาวถึง 90 ปีที่แข็งแรงนะครับ วันนี้เป็นวันของคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงต้องฟังนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงอาการวัยทองได้นะครับวัยทองเป็นวัยที่อยู่กับท่าน คุณผู้หญิงไปตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่อยู่แค่ 4-5 ปีแล้วก็จะหายไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะฉะนั้นวันนี้ใครฟังครบถ้วนก็จะมีอายุยืนยาวถึง 90 ปีที่แข็งแรงนะครับอย่าลืมนะครับเรามาฟังกัน มีวัยทองคุณผู้หญิงฟังอยู่ต้องเริ่มฟังดีๆนิดนึงนะครับวันนี้คุณผู้หญิงต้องฟังนะครับ วันนี้คุณผู้หญิงมีท้องน้อยมีพุงมีไขมันหน้าท้องจะเอาลงยังไงวันนี้ต้องฟังนะครับต้องเจอ 100% ท่านไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ วัยทองมาแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกตอกหลายๆคนก็บอกว่าโอ้วัยทองคืออะไรใช่ไหมครับวัยทองผู้หญิงฟังอยู่ก็จะอยากได้แบบนี้ อยากให้เรามีสุขภาพดูดีแบบนี้นะครับหรือถ้าอายุมากขึ้นก็ให้ดูดีแบบนี้ ถูกไหมครับวัยทองคืออะไรวัยทองคือภาวะที่ ร่างกายเราอะครับหมดฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงมันหมดไปมันลดลงเรื่อยๆเอ๊ะแล้วมันหมดได้ยังไงใช่ไหมครับหลายๆคนก็สงสัยว่าหมดได้ยังไงหมอพิเชษฐ์ก็เป็นผู้หญิงอยู่ดีๆ ฮอร์โมนเพศหญิงเราเรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้นเป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากรังไข่ นะครับรังไข่ของคุณผู้หญิง นี่คือมดลูกนะครับนั่นคือปีกมดลูกแล้วก็รังไข่ตรงนี้รังไข่มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่สร้างไข่เพื่อให้ปฏิสนธิออกมาเพื่อกำเนิดเป็นบุตรและอันหนึ่งเขามีหน้าที่คือสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนครับผมครับฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยคงความเป็นผู้หญิงแบบนี้ให้ดูสวยงามเสมอๆแล้วพอเขา มีอายุคนผู้หญิงมีอายุ40ปีขึ้นไปเนี่ยพออายุ40ปีไปก็จะเริ่มมีภาวะที่รังไข่นะครับมันสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลงเรื่อยๆ พอมันสร้างน้อยลงเรื่อยๆนะครับ มันทำให้เกิดผู้หญิงมีปัญหาทันที ฮอร์โมนเอสโตรเจนแบบนี้ นะครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่คุณผู้หญิงทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิงมีความสวยงามผิวหนังเต่งตึงนะครับมีหนังเต่งตึงไม่เป็นฝ้าหน้าไม่เหี่ยวช่องคลอดไม่แห้งนะครับนั่นคือฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยถ้าเกิดเราขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนจะเกิดอาการอะไรขึ้นก็คือเกิดอาการวัยทองดีๆนี่เองที่เราทราบกันนะครับวัยทองคนไทยเราคุณผู้หญิงไทยมีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปเป็นอาการวัยทองโดยเฉลี่ยเมื่อสมัยก่อนนะครับปัจจุบันนี้ทราบไหมครับ 40 ปีคนไทยเราเข้าวัยทองแล้วเริ่มเข้าแต่ไม่มีอาการอะไรมากๆแต่เริ่มมีอาการร้อนรู้ว่าตามตัวแล้วเพราะฉะนั้นอาการวัยทองเวลาขาดฮอร์โมนเพศหญิงจะเกิดอะไรขึ้นมีอาการ4ส่วนนะครับ ทางสมอง ทางผิวหนังกระดูกแล้วก็ไขมันทางสมองมีอาการอะไรบ้างร้อนวูบวาบตามตัวหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเหงื่อออกง่ายนี่คือทางสมอง อาการทางผิวหนังก็คือผิวหนังแห้งเป็นฝ้าหน้าเหี่ยว นะครับช่องคลอดแห้งอันนี้คือเป็นปัญหาของฮอร์โมนเพศมันหมดไปนะครับ3กระดูกปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดหลังล้าวลงขาอันนี้คือกระดูกเลยครับเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมีผลในการดูแลสมดุลของแคลเซียมในกระแสเลือด นะครับแล้วก็ไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดจะสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไขมัน คอเลสเตอรอลเป็นต้นกำเนิดของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเมื่อเอสโตรเจนไม่สร้างไขมันคอเลสเตอรอลมันก็เหลือ นั่นคือปัญหาที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับในผู้หญิงวัยทองแล้วเป็นจนหมดอายุขัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอพิเชษฐ์พยายามจะย้ำเตือนเสมอว่า วัยทองนะครับ ไม่ใช่เป็น 3-4 ปีแล้วก็หายไปเหมือนที่หลายๆคนพูดเราฟังว่าเฮ้ยเป็นร้อนว่าตามตัวหุ่นง่ายเป็นแล้วก็เดี๋ยวทนทนไปเถอะเดี๋ยวมันก็หายไปเอง ไม่จริงครับไม่จริงเป็นความคิดที่ผิดนะครับมันไม่หายเองครับมันจะอยู่กับเราจนเราหมดอายุขัยจนเราแก่เหี่ยวตายไปก่อนเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือสาระสำคัญของปัญหาของวัยทองปัจจุบันนี้ที่หลายๆคนพอเข้าใจว่ามันหายเองแล้วมันก็จะดีขึ้นเองมันผิดไงครับมันก็เลยทำให้เราไม่ถูกแก้ไข พอไม่ถูกแก้ไขทำให้เกิดอะไรขึ้นเราก็แย่เลยครับเราก็เหี่ยวย่นเป็นฝ้าปวดตามข้อกระดูกพรุน มากมายตามอาการที่พูดให้นะครับอาการวัยทองที่พูดตะกี้ก็ทำไมหนึ่งหงอยทางสมองไงใช่ไหมครับ ซึมเศร้าซึมนะนี่คือทางสมองเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่าย หน้าแห้งเหี่ยวย่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยหน้าเหี่ยวอย่างนี้ไม่อยากได้อันนี้คือจากเอสโตรเจนมันหายไปนะครับแล้วก็มีอาการทางข้อกระดูกได้ด้วยคือกระดูกมันจะพรุนเร็วขึ้นปวดตามข้อนี้ได้ด้วยนะครับปวดตามข้อเข่านะครับแล้วก็ปวดตามหลังปวดหลังจากกระดูกมันพรุน อันนี้ก็คือเกิดจากวัยทองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่า วัยทองเนี่ยมันจะมีอาการอะไรบ้างให้เห็นจากรูปนะครับนี่ก็คือเนี่ยอาการร้อนวูบวาบตามตัวเห็นไหมครับร้อนวูบวาบตามตัวนะครับเหงื่อออกง่ายโอ้โหอยู่ห้องแอร์ละยังเหงื่อออกซกซกซกเลยโอ้โหไม่ได้แล้วครับนี่คือวัยทองนะครับเริ่มเป็นวัยทองแล้วนะครับหงุดหงิดง่าย เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา พูดอะไรก็ไม่เข้าหูเนี่ยวัยทองแล้วนะครับนะนั่นคือต้องระมัดระวังนะครับนะวันนะคุณผู้ชายฟังอยู่วันนี้ถ้าเกิดคุณแม่บ้านที่บ้านนะอายุ40กว่ามีอาการแบบนี้วัยทองแล้วนะครับวัยทองแล้วนะครับแล้วแก้ยังไงแก้ง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยนอนไม่หลับเหมือนกันกระสับกระส่ายนอนไม่หลับอันนี้ก็คือ วัยทองเหมือนกันนะครับนั่นคืออาการทางสมองข้อที่1จำได้ไหมครับนั่นคืออาการวัยทอง ใครมีอาการแบบนี้อีก เป็นฝ้านี่ก็เป็นวัยทองเลยครับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวเนี่ยใช่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีผลฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันสร้างจากรังไข่มันต่ำลงทำให้เราเองเนี่ยฮอร์โมนไม่พอแล้วเหี่ยวย่นนะครับนั่นคือลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อันนึงคือช่องคลอดแห้งจำได้ไหมครับเวลาช่องคลอดเวลาวัยทองมาช่องคลอดจะแห้งแล้วเวลาเดินจะเจ็บครับมันจะไม่มีน้ำหล่อลื่นมันจะเดินแล้วจะเจ็บนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเจอกันแล้วก็อันคือปวดตามข้อ ตะกี้นี้อาการทางข้อจำได้ไหมครับและสุดท้ายก็คืออันหนึ่งที่วันนี้คุยกันก็คืออาการวัยทองอันหนึ่งที่มีได้คือ อ้วนลงพุงเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน มันเกี่ยวอะไรกับวัยทองใช่ไหม พอเรามีอาการร้อนวูบวาบตามตัวใช่ไหมครับ เราก็ไม่อยากเดินไปไหนมาไหนเพราะมันร้อนอยากนั่งอยู่เฉยๆ พอเรานั่งอยู่เฉยๆครับพลังงานมันก็เหลือ สังเกตไหมครับเพราะเราเข้าร้อนวูบวาบตามตัวเนี่ยเลยไม่อยากไปไหนละ เราก็นั่งเฉยๆมันร้อนไม่อยากไปไหนมาไหนเพราะไม่อยากไปไหนมาไหนเสร็จปุ๊บพลังงานจะเหลือในร่างกายก็เกิดการสะสมของน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเซลล์ นะครับนั่นคือข้อที่1เลยการสะสมมันเลยอ้วนลงพุง 2เหงื่อออกง่ายเพราะเหงื่อออกง่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไม่อยากไปไหนมาไหนเพราะมันออกแล้วมันร้อนง่าย มันก็เหมือนกับข้อหนึ่งจำได้ไหมครับพอเหงื่อออกง่ายเราก็ไม่อยากไปไหนแล้วอยากอยู่เฉยๆพออยู่เฉยๆเสร็จปุ๊บไม่ใช้พลังงานมันเกิดการสะสมไขมันหงุดหงิดง่ายไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆสังเกตไหมครับนอนไม่หลับก็หงุดหงิดทำอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมครับตื่นเช้ามาก็ไม่แข็งแรงนั่นคือปัญหาของคนเป็นวัยทองพอเป็นวัยทองเสร็จปุ๊บอันหนึ่งที่มีไอทองอันหนึ่งจำได้ไหมครับ ช่องคลอดแห้ง แต่ผมช่องแค่แห้งมันเกี่ยวอะไรกับอ้วนลงพุง เวลาช่องคลอดแห้งนะครับเวลาเราเดินอ่ะคุณผู้หญิงเดินอ่ะช่องคลอดมันจะเสียดสีกันมันจะเสียดสีกันนะครับผมมันจะเดินไม่ได้มันจะเดินมันจะเจ็บมันจะเคืองช่องคลอดมันแห้งมันจะไม่อยากเดินอีกอันนึงคือปวดตามข้ออันนี้จากเป็นโรคแทรกซ้อนจากวัยทองและกระดูกบนพรุนเพราะฉะนั้นเกิดปวดข้อก็ไม่อยากเดินพอไม่อยากเดินเสร็จปุ๊บก็สะสมไขมันสุดท้ายสุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็คืออ้วนลงพุงดีๆเองลงตรงนี้เลย พอเข้าใจเหตุผลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสาระหนึ่งว่าทำไมเป็นวัยทองแล้วอ่ะมันแล้วมันอ้วนลงพุงได้อ่ะก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ากิจกรรมอ่ะมันช้าลงนะครับแล้วมันไม่สนับสนุนให้เราอ่ะ active ในคนที่เป็นวัยทองก็คือมันชะลออ่ะชะลอสุขภาพชะลอ body อะไรร่างกายเราช้าลงเอื่อยเฉอยเหนื่อยอย่างเงี้ยครับผมครับนั่นคือเหตุผลของการเข้าสู่วัยทองสังเกตว่าคุณแม่บ้านอ่ะพออายุ45ขึ้น40ขึ้นไปก็จะเขาบอกว่าจะเพลใช่ไหมครับเพลอ้วนลงพุงอะไรเงี้ยดูแล้วไม่สวยไม่น่ารัก นี่คือการสะสมไขมันครับใครอ้วนลงพุงเนี่ยสะสมไขมันตรงนี้ เห็นไหมครับ สะสมไขมันอย่างนี้คุณผู้หญิงเห็นไหมครับนี่หูสวยๆจะเป็นอย่างนี้ไม่มีไขมันเลยพอมาสะสมอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหสะสมนี้ โอ้ย้อยเป็นพุงย้วย นี่หัวใจคนดี นี่หัวใจคนมีไขมัน มันไม่ได้สะสมในพุงอย่างเดียวนะ สะสมรอบๆหัวใจด้วยโอ้นี่มันน่ากลัวขนาดนั้นนะมะโอ้โหน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเราสวยอ่ะข้างในมันก็สวยด้วยนะไม่ต้องกลัว เอาง่ายๆอ่ะครับ เอาพุงลงอ่ะ เดี๋ยวไขมันรอบลำไส้ ไขมันรอบหัวใจ ไขมันสะสมในตับอย่างเงี้ย สะสมในตับนะ พอกตรงพอกตับเลยหายหมด หมอพิเชษบอกเลย แล้วดูที่ไหน ดูที่พุงอย่างเดียว ถ้าท้องน้อยมันหายนะ มันหายเกลี้ยง ทำไมถึงอ้วนลงพุงตะกี้หมอพิเชษพูดแล้วใช่ไหมครับ หนึ่งคือมีวัยทอง ข้อที่2ก็คือการกินแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็นเยอะ คนเรานะครับ เวลาทำงานนะครับ มันใช้น้ำตาลกลูโคสหรือคาร์โบไฮเดรตตัวเดียวเท่านั้น ไม่มีไขมัน ไม่มีโปรตีนด้วย ไม่มีผักด้วย ที่มันทำงานได้คือน้ำตาลกลูโคสหรือคาร์โบไฮเดรตตัวเดียวเท่านั้นครับ น้ำตาลกลูโคสตัวเดียว น้ำตาลกลูโคสมาจากไหน แป้งน้ำตาลแล้วก็ผลไม้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ต้องการให้ลูกเรียนหนังสือเก่ง ใครต้องการทำงานให้ active ใครต้องอยาก create งานให้สมองสดใส ตอนเช้าเติมอาหารแป้งน้ำตาลและผลไม้เยอะๆ เหมือนที่หมอพิเชษบอกว่าหนักเช้าจำได้ไหมครับ มันจะได้สมองสดชื่นแจ่มใส สมองจะโล่งลื่นทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าเราต้องการเอาพลังงานกลูโคสไปให้สมองทำงานแล้วคิด create นั่นคือหลักการของการอยู่แบบ 90 ปีแข็งแรงของหมอพิเชษฐ์หนักเช้าครับผมครับ แล้วปัญหามันคืออะไร ปัญหาคือมื้อเย็นไงครับ ตอนเย็นน่ะเราไม่ต้องการพลังงานแล้ว เรากินแล้วเราก็จะไปนอนแล้ว แต่เราก็กินซะเยอะเลยแป้งน้ำตาลและผลไม้ ปรากฏว่ายังไงครับ มันเหลือสิครับ พอน้ำตาลเหลือทำยังไง มันก็เลยเข้าไปสะสมในเซลล์ไขมันครับ นี่เลยครับ สะสมตรงนี้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้น นี่เลยครับ สะสมนี่เลย อันนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นการที่อ้วนนี่ไม่ได้กินไขมันแล้วอ้วนนะครับ กินคาร์โบครับผม กินแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็นแล้วอ้วนครับผม เพราะฉะนั้นนะตอนเย็นแล้วกินอะไรได้บ้างหมอพิเชษฐ์ก็ไปกินผักกับโปรตีน ผักกับโปรตีนไม่อ้วนครับ กินยังไงก็ไม่อ้วน เข้าใจหรือยัง ใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์อ่ะ หมอพิเชษฐ์ว่าทำ IF เหมือนหมอพิเชษฐ์เนี่ย งดแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็นน่ะ ลดแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็น ปรากฏว่าไขมันคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ลงด้วย เอ้ย หมอพิเชษฐ์พูดตลกอ่ะ นั่นคือวิทยาศาสตร์ครับ เป็นวิทยาศาสตร์เรื่องจริงที่ไม่เคยมีใครเล่าให้เราฟังต่างหาก ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นการกินแบบ IF หรือกินแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นวันดึกเนี่ยครับ มันจะทำให้ไกลโคเจนในตับในกล้ามเนื้อเปลี่ยนเป็นพลังงาน แต่มันก็จะหมดไป ก๊อกที่2 มันก็เอาไขมันคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน แล้วมันก็หมดไป เพราะไขมันคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดก็จะหายไป โดยไม่ต้องกินยา ง่ายไหมครับ โอ้โหแล้วมันหมดไปแล้วทำไงไม่กินเลยเราไม่กินแล้วก็นอนอ่ะแล้วก็พักผ่อนละใช่ไหมครับร่างกายบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ร่างกายต้องใช้พลังงานกลูโคสในการที่จะอยู่ตอนกลางคืน ทำไงง่ายนิดเดียวว่าแล้วก็สลายยังไงครับ สลายไขมันพุงเลยมันก็สลายพุงปึ๊บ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  สลายออกมาเป็นกลูโคสครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลกเลยครับจะลดไขมันหน้าท้องลดไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์และ step ที่ 3 ไขมันหน้าท้องหมอพิเชษบอกว่าลดแป้งน้ำตาลและไขมันลงเอง นี่คือทำแบบนี้ครับแล้วมันจะสลายไขมันหน้าท้องใครคุณผู้หญิงคนไหนองค์พุงแบบนี้ภายใน2เดือนนี้พุงหาย2นิ้วหมอพิเชษรับประกัน ไม่ต้องงดอาหาร และอีกอันหนึ่งที่มันมีปัญหาข้อที่3จำได้ไหมครับไม่ออกกำลังกายไงขี้เกียจคนนอนทั้งวัน เพราะไม่ออกกำลังกายมันหมายความว่ายังไงมันไม่ใช่พลังงานไงครับเหมือนรถยนต์นะครับรถยนต์ไม่วิ่งจอดเฉยๆน้ำมันไม่เคยหมดครับผมครับถ้าเราออกกำลังกายด้วยนะครับมันจะทำให้ไขมันมันยิ่งสลายเร็วขึ้นครับเป็น2เท่า3เท่าเลยครับผมเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายครับมันจะทำให้ไขมันมัน สลายเร็วขึ้น การแก้ไขอ้วนลงพุงวัยทองอ้วนลงพุงทำไง 1. ทานอาหารในครบ5หมู่จำได้ไหมครับหมอพิเชษบอกแล้วก็กินแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ มันพออยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าต้องกินให้ถูกก็คือ เลี่ยงเย็นครับเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้จำได้ไหมครับ FC ถ้าเกิดเราเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้ได้ นะครับร่างกายก็จะดึง เอาไขมันในกระแสเลือดมาใช้เป็นพลังงานแล้วก็เอาไขมันในเซลล์พุงที่มันย้อยๆนะครับ มาใช้เป็นพลังงานมันจะยุบลงเองข้อที่2ถ้าใจหายเร็วขึ้นการแก้ไขออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายทุกๆวันหลังอาหารเย็นต้องออกอาหารเย็นนะครับพอเราออกกำลังกายหลังอาหารเย็นร่างกายจะใช้น้ำตาลมากขึ้นถูกไหมครับแต่เรากินไหมเราไม่ได้กินแล้วไม่กินแล้วทำไงเรากินแต่ผักกับโปรตีนทำไงร่างกายก็ดึงเอาเซลล์ไขมันมาใช้มากขึ้นไขมันก็คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ในเลือดก็จะหายไปพุงที่ย้อยพุงที่ปิ้นก็จะหายไปด้วยขณะเดียวกันเราก็จะนอนหลับสนิท7ชั่วโมงนั่นคือการแก้โดยพื้นฐานเราก่อนต่อมา การแก้ปัญหาวัยทองนั้นจะต้องทำยังไง การหลักที่ถูกต้องจริงต้องกินฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ต้องกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมีฮอร์โมนให้เรามีความเป็นผู้หญิงเกิดขึ้น แต่ความเป็นจริงก็คือ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันเสี่ยงมะเร็งเต้านม มันเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก เพราะมันกระตุ้นเซลล์พวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นหมอทั่วไปท่านก็จะไม่จ่ายใช่ไหมครับถ้าจะกินก็ต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมสารบ่งชี้มะเร็งกว่าจะตรวจกว่าจะเจอผลกว่าจะได้ผลหมดค่าใช้จ่าย 3-4 หมื่นแล้วยังไม่ได้กินเลยฮอร์โมนหมอบอกมากินไฟโตเอสโตรเจนสิ ให้กินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ ไฟโตเอสโตรเจนก็คือสารตัวหนึ่งที่อยู่ในพืชไฟโตแปลว่าพืชเอสโตรเจนแปลว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนไฟโตเอสโตรเจนแปลว่าเอสโตรเจนที่มาจากพืชเป็นสารตัวหนึ่งที่ปลอดภัยเป็นอาหารแล้วมันอยู่ในไหนบ้างอยู่ในพืชมากมายแต่ส่วนใหญ่อยู่ในถั่วเหลือง น้ำมะพร้าวกระเทียมงาและสมุนไพรไทยเช่นตังกุยการกินไฟโตเอสโตรเจนทำให้เราเองได้สารจากสมุนไพรไทยทำให้เรามีฮอร์โมนที่มันไม่สร้างจากรังไข่แล้วแต่มันได้จากพืชแทนกินวันละ1เม็ดหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนนั่นคือสาระสำคัญของวัยทอง แล้วอ้วนลงพุงแก้อย่างไรง่ายไหมครับผมก็ใช้90ปีแข็งแรงข้อ1ข้อ2นะครับในการแก้ไขปัญหาล็อกคู่กันกับการทานแคลเซียมข้าวโพดกับไฟโตเอสโตรเจนเพื่อแก้ปัญหาเรื่องกระดูกพรุนแล้วก็ทานไฟโตเอสโตรเจนเพื่อลดอาการวัยทองช่องคลอดไม่แห้งนะครับนั่นคือสาระสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครทำอย่างนี้ได้90ปีแข็งแรงอยู่ใกล้ๆตัวท่านแหละครับผมครับ อายุ53ประจำเดือนยังไม่หมดเรียกวัยทองหรือเปล่าคะเป็นวัยทองอาจจะยังไม่หมดประจำเดือนก็ได้นะครับอาจจะยังมีบ้างแต่มันห่างๆไปแต่อาการมันมาแล้ว อาการวัยทองมีอะไรบ้างหมอพิเชษบอกแล้วจำได้ไหมเอ่ยอาการวัยทองร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งปวดตามข้อแล้วก็อ้วนลงพุงนี่คืออาการวัยทองที่มันมาเยือนแล้วนะครับโดยประจำเดือนอาจจะยังคงมีอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นยังไงต้องเตรียมตัวนะครับ คุณผู้หญิง ไม่มีทางหลีกเลี่ยงอาการวัยทองได้แม้แต่คนเดียวนะครับจะเป็นมากเป็นน้อยนั่นแล้วแต่คนแต่ต้องเป็น 100% และข้อดีของวัยทองก็คือไอ้ 100% ที่เป็นนั้นมันแก้ไขได้ 100% เหมือนกันแก้ไขได้ง่ายโดยการใช้ ไฟโตเอสโตรเจนเม็ดสีเขียวอย่างนี้ขวดสีเขียวอย่างนี้อย่างเดียวง่ายนิดเดียว อายุ52หมดประจำเดือนแล้วค่ะแต่ผิวแห้งมีผื่นคันเป็นหายค่ะนี่คือปัญหาของวัยทองผิวมันแห้งจากเซลล์ไขมันมันฝ่อครับแล้วมันไม่ค่อยสร้างไขมันขึ้นมา นั่นคือปัญหา มันคือปัญหาของคนเป็นวัยทองเพราะฉะนั้นการกินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้จะทำให้ผิวมันไม่แห้งช่องคลอดไม่แห้งด้วยจำได้ไหมครับต้องใช้สบู่เหลวสำหรับคนผิวแห้งโดยเฉพาะแล้วก็ใช้โลชั่นด้วยนะสำหรับคนผิวแห้งโดยเฉพาะนะครับจะให้ผิวดีนะครับชามือปวดมือตอนกลางคืนรักษาอย่างไรครับคุณหมอ ชามือหรือปวดมือตอนกลางคืนนะครับส่วนใหญ่เกิดจากอะไรทราบไหมครับเกิดจากตอนกลางวันนะครับเราทำงานใช้มือเยอะ พอเราทำงานใช้มือเยอะ แล้วพอกระดูกมันไม่แข็งแรงครับผมกระดูกมันไม่แข็งแรงมันจะทำให้เอ็นช่องตรงนี้มันแคบลงนะครับมันแคบลงทำให้เกิดมันไปรัดเส้นประสาทที่มาเลี้ยงมือทำให้มันชาครับผมครับชาเราเรียกว่า carpal tunnel syndrome ครับผมครับบางทีมันถึงขนาดอ่อนแรงได้เลยนะครับอันนี้เป็นอาการเตือนแรกเริ่ม มันเกิดจากหลายสาเหตุหลักๆมันจะเกิดจากหนึ่งใช้ข้อมือเยอะเช่นลวกก๋วยเตี๋ยวทำกับข้าวบ่อยหรือทำอย่างนี้บ่อยทำนู่นทำนี่บ่อยๆมันจะปวดอย่างเงี้ยครับผมข้อที่2คือกระดูกมันพรุนครับทำไมกระดูกพรุนใครเป็น FC หมอพิเชษฐ์นะครับทราบใช่ไหมครับเอาง่ายๆก็คือว่าคนเราต้องการแคลเซียมวันละ800ทุกๆวันในการทำงานไอ้800นั้นได้จากอาหาร400วิจัยมาแล้วแต่จริงๆมันต้องได้800ร่างกายจะอยู่ไม่ได้มันจะตายจะเป็นตะคริว ร่างกายบอกว่าไม่ยากดึงกระดูกมาใช้ นั่นคือเหตุผลปัจจุบันนี้ว่าทำไมหมอพิเชษฐ์ถึงให้กินแคลเซียมข้าวโพดวันละ4เม็ดเพราะว่ามันจะได้แคลเซียมวันละ600ถึง800มันจะได้ไม่ดึงกระดูกพอไม่ดึงกระดูกเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดูกก็จะไม่เสื่อมแล้วก็อย่าใช้งานเยอะครับผมแล้วมันจะดีขึ้นได้ลูกสาวปวดประจำเดือนมากต้องไปอุลตราซาวด์ไหมคะ ต้องไปครับผมครับปวดประจำเดือนมากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช็อกโกแลตซิสนะครับหรือเขาเรียกว่า endometriosis นะครับ ให้พบคุณหมอสูตรวจเช็คอัลตราซาวด์ดูก็ได้ว่ามีซิสเล็กๆหรือไม่นะครับฉี่มีกลิ่นรุนแรงผิดปกติไหมคะ ไม่ผิดครับผมแสดงว่าไตดีครับแสดงว่าไตมันกำจัดของเสียออกได้ฉี่เลยมีกลิ่นแต่ว่ามันเกิดจากอาหารที่กินเข้าไปนะครับบางคนกินอาหารแล้วมันมีกลิ่น มันก็เลยฉี่ออกมาเป็นกลิ่นนั้น จำได้ไหมครับว่าใครบางคนเคยกินกาแฟไหมครับกาแฟกระป๋องไงครับ กาแฟกระป๋องอะฉี่ออกมาเป็นกลิ่นกาแฟเลยเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าเป็นกาแฟกลิ่นสังเคราะห์ครับผมครับกาแฟเป็นกลิ่นกาแฟไม่ใช่กาแฟจริงมันเป็นกาแฟสังเคราะห์เพราะฉะนั้นร่างกายเราเอาไปใช้งานไม่ได้มันก็ขับทิ้งในปัสสาวะเพราะฉะนั้นบางคนกินอาหารที่ใส่สารที่มีกลิ่น เข้าไปมันฉี่เป็นกลิ่นเลยไม่ต้องกังวลนะครับฉี่มีกลิ่นรุนแรงก็กลิ่นฉุนแรงก็แสดงว่ากินอาหารบางตัวมีสารที่มีกลิ่นอยู่ให้ดื่มน้ำบ่อยๆจะดีขึ้นครับ ปวดตามข้อนิ้วมือในตอนเช้าใช่อาการวัยทองด้วยไหมคะ จะปวดแต่ตอนเช้าค่ะ การปวดนิ้วมือตอนเช้าๆแบบนี้นะครับนะมันจะมี2โรคที่เป็นแบบนี้ นะครับ 1. โรคกระดูกพรุนจากวัยทองอันนี้ถูกต้องครับ 90% กว่าๆเป็นจากตัวนี้ นะครับและทำไมมันปวดตอนเช้าก็เพราะว่ากลางคืนนะครับคือ เวลากลางวันเราทำงานเยอะๆใช่ไหมครับมันจะยังไม่ปวดเท่าไหร่นักแต่พอกลางคืนอากาศมันเย็นนะครับกล้ามเนื้อมันจะเกร็งตัวแล้วพอตื่นเช้ามันจะปวดตามข้อนิ้วครับตอนเช้าๆแล้วตอนสายๆพอมีการ warm up หรือขยับขยับก็จะดีขึ้นอันนี้เป็นกระดูกพรุนครับผม ข้อที่2ที่เป็นได้ก็คือโรครูมาตอยด์ โรคไขข้อรูมาตอยด์ทำให้เกิดมีอาการปวดตามนิ้วตอนเช้าได้และสายๆก็หายไปเพราะฉะนั้นวิธีการแยกโรคมีอยู่วิธีเดียวก็คือตรวจเลือดครับผมไปพบคุณหมอใกล้บ้านนะครับแล้วตรวจเลือดดู rheumatoid factor มันตรวจเลือดดูว่ามี rheumatoid factor หรือเปล่าครับผม ถ้าตรวจแล้วผล rheumatoid factor เป็นผลบวก ก็แสดงว่าเป็นรูมาตอยด์โรครูมาตอยด์ แต่ถ้าตรวจแล้วเป็นผลลบยังไม่แน่นะครับอาจจะเป็นรูมาตอยด์หรือไม่ใช่รูมาตอยด์ก็ได้ให้กลับไปกินแคลเซียมข้าวโพดต่อ ถ้าไปจากกระดูกพรุน อาการจะหายไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าแคลเซียมมันแก้ปัญหาเรื่องกระดูกพรุนไงครับผมครับมันก็จะหายไปถ้าเป็นรูมาตอยด์มันจะไม่หายมันก็ยังคงปวดตอนเช้าอยู่อันนั้นคุณหมอท่านจะวินิจฉัยให้เขาเรียกว่า seronegative rheumatoid arthritis ก็คือเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดที่ผลเลือดเป็นผลลบ อันนี้เจอได้ครึ่งครึ่งผมปั่นจักรยาน15กิโล1ชั่วโมงครึ่งทุกวันจะทำให้น้ำหนักลดลงไหมครับถ้าเราไม่กินแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็นนะน้ำหนักลงแน่นอนครับผมแล้วอ้วนลงพุงก็จะหายไปด้วยอย่าลืมนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องอ้วนลงพุงของวัยทองนะครับชอบดื่มน้ำหวานชากาแฟทำยังไงไม่ให้ลงพุงคะ ต้องทานตอนเช้ามื้อเช้ามื้อเดียวครับ ถ้าใครชอบทานน้ำหวานทานชากาแฟหมอพิเชษฐ์ได้ทานมื้อเช้ามื้อเดียวครับผมครับมื้อเที่ยงก็ไม่ได้มื้อเย็นก็ไม่ได้ครับผมครับมื้อเช้ามื้อเดียวที่หมอพิเชษฐ์อารมณ์รวยให้ได้มื้อเช้ามื้อเดียวที่กินได้มื้ออื่นไม่ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับได้องค์ความรู้เรื่องของวัยทองแล้วยังไงก็ตามหมอพิเชษฐ์อยากให้ FC หมอพิเชษฐ์ทุกคนมีอายุยืนยาวถึง90ปีที่แข็งแรงมีองค์ความรู้ถูกต้องจริงเพราะฉะนั้นหมอพิเชษฐ์มีองค์ความรู้ที่ถูกต้องทางการแพทย์ให้นะครับขอให้ FC ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึง90ปีที่แข็งแรงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตะคริวเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรมากๆ มันเป็นการเกร็งของกล้ามเนื้อของร่างกายธรรมดาเนี่ยแหละครับก็เหมือนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งแขนเกร็งขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ